เออฐานหนึ่งว่างไหมครับฐานเมืองผู้ใดจะเกิด โอ้ยเกิดไหนเนี่ยฐานหนึ่งเห็นไหม มันสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเด้อ เล่นให้ผมจักหน่อยเนี่ย
ไฟแสนสพรพิมลพี่น้อง
เออกันจุดมาเบิดกันฮอดสิบแปดนาฬิกาอย่ามาไปไหว้
สพรพิมล สพรพิมล
ท่านอาจารย์แอดเทวดาบังไฟลานพัน ถ้าพร้อมแล้วการให้มาบอกก่อนนะครับจะได้เบรกฐานให้นะครับท่านต้องบอกด้วย
สพรพิมลพี่น้องฐานนี่ฐานบั้งไฟล้านนี่เนาะพรพิมล ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะขึ้นฐานเนาะสพรพิมล
ครับอ่าฐานสองอ่าจุดบางนี้แล้วก็คงจะเป็นของแอดเทวดาของไฟล้านนะครับ
ต่อต่อ
อ่าไปถามกันแล้วคนว่าบางนี้ขึ้นแล้วคือมันจะเอาขึ้นเลย
อ่าล่าสุดได้จักนาทีครับ
นะครับ ครับผมขออนุญาต
สพรพิมลเฮานี่
ฐานสองนี่เป็น
เจ้า
สองพระพิมลแล้วต่อไปจะเป็นบั้งไฟล้านแอดเทวดานะครับฐานที่สองรับทราบ
อยู่อยู่บ้านไหนครับ ครับผม เอา บางนี้มาแก้ตัวบ่
มักกะเล่นเด้อค่ะบ่มักกะนั่งเบิ่งเด้อ
<laughs> ต่อไปคือปิดหน้าที่ผมงามก็ได้เนาะเปิดไว้ <laughs>
ฐานหนึ่งยังว่างอยู่นะครับฐานหนึ่ง อ่าคนไหนขึ้นฐานหนึ่งขึ้นเลยนะครับ
ขอพรมันจะขึ้นศาลเลยพี่น้องเนาะ
อ่า เอาปัจจัยสร้างที่ใส่ให้ท่าน ฐานสาม
ตอนนี้บั้งไฟกันขึ้นฐานเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ยกมือเลยนะมาผีเลยมา
เหลือแต่สิตกแต่งเนาะ
ปัจจัยสร้างมานี่ครับปัจจัยสร้าง
ต่อไปก็คือการตกแต่งบั้งไฟเนาะครับ
จอมขมังเวท เงินสร้างน้ำไผ่ท่าน ได้เอาโตเงินใกล้ๆ
ฐานที่สามหนึ่งก็คือทีมงาน ท็อปเจริญแม่นบ่น่ะเป็นเสียทีม
ครับ
ถ้าบ่แม่นก็ขออภัยด้วยพี่น้อง
จอมขมังเวทนะครับทีมงานท็อปเจริญนะครับทีมงานท็อปเจริญมันมาอ่า
อ๋อ แม่นอยู่ครับ จอมขมังเวททีมงานท็อปเจริญ ท็อปเจริญจอมขมังเวทว่าซั่นว่า ฐานที่สามเนาะครับที่จุดก่อนเนาะที่จุดก่อนสพรพิมล ซึ่งอยู่ฐานสอง
เก้าสิบสิบวิ สองร้อยเก้าสิบสามร้อยสิบวิอันนี้บังไฟในบ้านท่านบังไฟในบ้าน คนอยู่ข้างเงื่อนเอาไปช่วย ต่อพระพิมลอยู่ฐานสองด้วยท่านเด้อ ฐานสามนั่นเป็นของจอมขมังเวท แต่งให้ดีแต่งให้ไวแต่งให้มาตรฐานครับจอมขมังเวท ส่งต่อเลย ฐานสองฐานสองพรพิมลอยู่บ่ครับ สอพรพิมลเป็นบ่ฐานสองฐานสองสอพรพิมลจะปล่อยฐานสามก่อนนะครับของจอมขมังเวท
อ๋อครับผม
ครับสอพรพิมลนะครับสนับสนุนโดยหอระฆังนะครับพระเจ้าใหญ่ชัยมงคลนะครับ อ่าเสียจักรนะครับเสียจักรที่เพิ่นสนับสนุนนะครับอ่าหอระฆังใหญ่ชัยมงคลของอ่าวัดสิริมงคลของเรานะครับเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างให้นะครับอ่าเสียจักรนะครับนำโดยเสียจักรนะครับเพิ่นที่อ่าสนับสนุนบั้งไฟนะครับต่อพรพิมลนะครับ
สอ ท็อปเจริญใส่ต่อแล้วนะครับ ท็อปเจริญใส่ต่อแล้ว
ครับจอมขมังเวทนะครับจอมขมังเวททีมงาน ท็อปเจริญนะครับทีมงานของท็อปเจริญนะครับ
ใส่ต่อแล้วนะครับท็อปเจริญใส่ต่อแล้ว
สองร้อยเก้าสิบสามร้อยสิบวิ
ท็อปเจริญเพิ่นเปิด
ฐานสาม
เพิ่นเปิดออกมาแล้วเนาะน้องท็อปเจริญเนาะ จอมขมังเวทเนาะ
พอเพิ่นพอเพิ่นไปหาหมูอยู่หมองเก้าด้วยพอเพิ่น ไปหาหมูอยู่หมองเก้าด้วย บ้านแสนคูณพอเพิ่นบ้านแสนคูณไปหาหมูอยู่หมองเก้าด้วยเนื่องจากว่าหมูจำเจ้าพอได้แล้ว ไป สำหรับที่บนฐานนะครับสองฐานนี้
ฐานนี้สิจุดก่อนนะพี่น้อง
ต่อไปจะเป็น ไทยสีทองกับพงเจริญ แต่ว่าฐานสองมันจะเป็นของแอดเทวดานะครับบั้งไฟล้านแอดเทวดา ฐานสามนั้นขึ้นไป ไทยสีทองหรือพงเจริญจะขึ้นนะครับคุยกันเอา ไทยขึ้นฐานหนึ่งเราบอกเอ่ออาไทยขึ้นฐานหนึ่งแล้ว พงเจริญขึ้นฐานสามด้วยท่าน ฐานสองเป็นบั้งไฟล้านครับต่อไป เอาพี่น้องเร็วๆคุยกันเร็วๆ สองร้อยเก้าสิบสามร้อยสิบวิครับคุยกันครับนี่นะ
ถามนะจ๊ะบ้านจุดจ้ะ
ครับหลังจากนะครับหลังจากของบั้งไฟล้านของเอ็นเทวดานะครับเพิ่นสามารถแจ้งไว้นะครับอ่าเทพจักรพรรดินะครับหลังจากไฟล้านเพิ่นขึ้นฐานที่สองนะครับเพิ่นมาแจ้งไว้นะครับ อ่าบอกคณะกรรมการข้างหน้าฐานนะครับ
ตอนนี้มาฐานเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ
เทพจักรพรรดิ หลังจากของไฟล้านของแอดเทวดานะครับ
จอมขมังเวท ท็อปเจริญเนาะ
จอมขมังเวท
อืมจอมขมังเวทท็อปเจริญ
อืม
เดียวกัน
สองอัน
มานำกัน
งานนี้มา
เอาพี่น้องยับถอยเลยครับยับถอยเลยฐานสามเอาพี่น้องข้างหลังถอยท่านถอยพี่เลี้ยงถอยประดับคนปล่อยทันที พี่เลี้ยงต่อต่อต่อสายไฟแล้วครับถอยครับ อ่ะครับเอาความปลอดภัยเอาความปลอดภัยนะครับถ้าบ่ทันได้ขยับอ่าหาปล่อยบอกไฟนะครับเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
โอเค
ฐานสามต่อไปเป็นพงเจริญรับทราบ แต่ว่าฐานหนึ่งนั้นไทยที่ต้องเอาเลี้ยว ฐานหนึ่งให้ได้ห้าร้อยนะโถ อ่ะด้านหลังถอยด้านหลังฐานหลังฐานพ่อได้ยินบ่ ถอยถอยถอยนะพ่อเลยไหม
ห้าสิบยัง
ถ้าพ่อดอกคุณบอกว่าพี่เลี้ยงสอบต่อต่อไปให้ท่านถอยเลยอย่าให้ประกาศ
ท่านไอ้ติมว่า มันจะดีก็ทั้งวี
ทีมงานลงมาจากฐานไหว้แม่นางน้อยธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเนาะพี่น้อง เตรียมตัวจุดเลยเนาะบัด
ยับถอยท่านยับถอยครับ ไอ้พ่อเสือไล่นิมนต์ถอยในพ่อเสือไล่หลังฐาน เอาหัวหน้าเผา
ดี ดีอยู่ก็ไม่
นี่ก็ไม่
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจอมขมังเวทจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
จอมขมังเวท ไป
ไปลูกไป ไปได้ไป อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าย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  ไปหมุนทั้งเทิงบาน
เฮ้ย
เอาหมุนไปได้เสยไป
กำลังจะรอดแล้วทีเดียวเชียวแหละ
โอ้ยคือเป็นตา ไหลแต่เนาะไฟนี่
อ่ะลุ้นกันครับลุ้นกันตัวเลขบ่สูง ลุ้นไปไหน ต้องสองกับสองฝ่ายครับเอาใจซอย วาสนาไปนอน ขึ้นดิ่งดิ่งมาหาพระดอกคุณเด้อเนาะครับขอบคุณครับ ควันติดตลอด หลังเมฆแล้ว ตอนนี้ความที่ของเมฆนะครับมันหนักล้นไทยเทพไปที่หางแล้วท่าน ดักเลยดักไปเบรกเลย กำลังได้ร้อย สามสิบ เบิ่งกันครับเบิ่งกัน ควันของเมฆนั้นหางพื้นบ้านพื้นบ้านแล้วนะครับ ออกมาแล้ว นักท่าน จบเด้อนะครับอยากจะเก้าเก้า บุญวาดบุญวาด โอ้ย มองว่างหรือพอเด้อ ไปมองว่างสองร้อย สี่สิบพันไป นักท่านนัก ปลาขาว กวนแบบนี้ก็เอิ้นหางกวนขับปุ่นขับปาด หกสิบ
ใกล้แล้วตัวนี้ต่ำลงมาแล้วตัวนี้
ลดระดับ ตึม สองร้อยเจ็ดสิบ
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 สอแท็กเตอร์พี่น้องสองร้อยเจ็ดสิบ
เขาไปเบิ้งน้ำเด้อไอ้ทางกองด้วยการนะครับตรงมาเร็วเขาไปเบิ้งด้วยเพราะว่าบังไฟมันใส่หางลงท่าน